ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวช่อง Auque Chanel นะครับ วันนี้ เรามาดูกันว่า น้อง Auque เลิกโรงเรียนแล้ว จะเป็นยังไงวันนี้ มารับน้อง Auque กลับจากโรงเรียนนะครับ คุณแม่มารับน้อง Auque กลับจากโรงเรียน มาถึงโรงเรียนตอนบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ จะมารับน้อง Auque กลับบ้านซะหน่อย ไม่ได้บอกนะครับ ไม่ได้บอกน้อง Auque ว่าจะมารับ จะดูดีว่าจะเซอร์ไพรส์แค่ไหน คุณแม่กำลังจะเดินไปที่ห้องของ น้อง Auque นะครับ อันนี้เป็นโรงเรียนที่ น้อง Auque เรียนนะฮะ เป็นโรงเรียน สายมิตร วังท่าช้าง อันนี้เป็นโซนอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3จะอยู่ในนี้ ไปดิ
เรียนหนังสืออยู่
ก็ไปดิไม่เป็นไรหรอก กำลังเรียนหนังสืออยู่ กำลังเรียนหนังสือกำลังท่องหนังสืออยู่นะครับน้อง Auque
เดี๋ยวรอก่อนก็ได้แป๊บนึงให้เรียนก่อน
เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตอนนี้ก็ช่วงโควิดจะเรียนอยู่ที่บ้านบ้าง มาโรงเรียนบ้าง
มันเป็นแอสตราใช่ไหมคะ
มารับ Auque
โอเค
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรให้เรียนก่อน ครับ เห็นแล้วนะครับ Auque เห็นแล้ว Auque ตกใจใหญ่เลย แต่ตอนนี้ให้เรียนหยุดเรียนเฉยเลย <laughs> หยุดเรียนทั้งห้องเลย
ก็บอกว่าให้เรียนก่อน
ตอนนี้ปล่อยให้เรียนก่อนนะครับ ปล่อยให้น้อง Auque เรียนกำลังท่องหนังสืออยู่ นี่ฮะห้องเรียนอยู่ห้องนี้ มาแล้วครับ น้อง Auque มาแล้ว <laughs> ดีใจใหญ่ ไม่ได้บอกก่อนนะครับ ว่าจะมารับ เก้วิ่งมาแล้ว ได้อะไรมาบ้างกำลังใส่รองเท้า
ค่ะ
ทำเอาโรงเรียนอยู่เหรอ
ไม่รู้ ไม่ได้ถอดเสื้อเลยลูก
เดี๋ยว ขอไปซ้อมก่อน
ทักทายเพื่อนๆก่อน
ค่ะเพื่อนๆกัน ซ้อมนะ อ๋อได้ค่ะ
ทักทายเพื่อนๆเอาแขนเสื้อลง
สวัสดีครับเพื่อน
เอาแขนเสื้อลง
ๆพี่หมอเขาทำให้
โอ้พี่หมอทำให้
ใช่หนูชอบเล่น เนี่ย น้ำ พี่หมอเขาทำให้
เล่นจรวดเหรอ
ไม่ อย่างเงี้ย นะดูนะ
เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์มาก
ขอเล่นสนามเด็กเล่นก่อนแป๊บนึง
หลังจากมารับแล้วบอกเซอร์ไพรส์มากนะครับแต่ว่าต้องขอเล่นสนามเด็กเล่นก่อนแป๊บนึง
ได้สายคล้องแมสอันใหม่ด้วยนะ
ขอเล่นสนามเด็กเล่นก่อนแป๊บนึงนะครับเซอร์ไพรส์มากนะครับคุณแม่มารับกลับจากโรงเรียน เป็นบริเวณโรงเรียนนะฮะโรงเรียนอนุบาลของน้อง Auque นะครับเจ้าของช่อง เป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับเป็นโรงเรียนเล็กๆเด็กนักเรียนไม่เยอะ
แม่ไม่ต้องถึงก็ได้ แม่มาทำไมได้ เขาต้องคิดทำอะไร พ่อ ขายของมั้ง
ครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆ ช่อง Auque Channel วันนี้ก็ มารับออเก้กลับจากโรงเรียนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้น้องเกด้วยครับบ๊ายบาย
ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อ๋อมาแขวนให้หนูหน่อย